สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมวิ่งจากช่องตะโกนะครับกำลังมุ่งหน้าไปยัง อำเภอ โนนสุวรรณนะครับเอ่อขออภัยอำเภอโนนดินแดงนะครับขออภัย ผมกำลังจะเข้าสู่อำเภอโนนดินแดงนะครับตอนนี้ก็ บรรยากาศนะครับเป็นวิวภูเขานะครับทางด้านซ้ายมือ ถนนก็สวยงามดีครับแล้วก็มีวิวภูเขาถือว่าเป็นวิว ที่สวยนะครับฝนตกปรอยๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับฝนตกปรอยๆครับ อำเภอโนนดินแดงนะครับก็เป็นอำเภอที่อยู่ติดกับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับก็มีภูเขาเยอะนะครับอำเภอนี้ ตรงกั้นเขตกันก็จะเป็นภูเขาเช่นกันนะครับ ซึ่งก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเห็นป้ายมาตลอดทางเลยนะครับให้ระวังช้างข้ามถนนนะครับ ก็แสดงว่า บริเวณนี้นะครับมีช้างเดินข้ามถนนบ่อยๆนะครับ เขาก็เลยต้องทำ ป้ายมาเตือน เตือนรถราที่สัญจรไปมานะครับเส้นทางเส้นนี้ เส้นระหว่างตรงเขาช่องตะโกมายังอำเภอโนนดินแดงนะครับจะมีป้ายอยู่ ตลอดทางเลยนะครับว่าให้ ระวังช้างข้ามถนนนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับระวังช้างข้ามถนนมี มีป้ายให้เห็นตลอดเส้นทางเลยนะครับ มีป่าเยอะนะครับอำเภอนี้อำเภอโนนดินแดง